สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันศุกร์ที่ 24 มีนาคม พศ 2566 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของน้องยูกินะคะ วันนี้น้องยูกิรับ 2 งานเลยนะคะ เป็นงานคอนเสิร์ตยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเต็มวงนะคะ งานแรกก็จะเป็นงานวันเกิดป๋าต้อย จังหวัดสระบุรี งานที่ 2 น้องยูกิขึ้นร้องเพลงที่ตลาดนุกฮุ จังหวัดนนทบุรี เท่ากับวันนี้นะคะมี 2 งาน FC แฟนคลับท่านใดอยู่แถวนนทบุรีนะคะ ก็ไปให้กำลังใจน้องยูกิได้เลยนะคะ ก็น่าจะขึ้นดึกๆ 4 ทุ่มเป็นต้นไปแหละนะ ลองติดตามดู แต่ถ้าเป็นงานวันเกิดนี่แอดคิดว่าน่าจะเป็นงานปิดนะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ FC แฟนคลับช่วยแชร์ด้วยจะดีมากเลยนะคะ 1 คนเท่ากับ1กำลังใจ ช่วงนี้น้องยูกิก็รับงานรัวๆเลยนะคะ จนถึงสิ้นเดือนเลย เพราะฉะนั้น FC แฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ FC ท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ